สวัสดีครับ กินกับอั๋นวันละมื้อวันนี้เรานำเสนอเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงกุ้งแห้ง ปกติแล้วผักบุ้งไฟแดงจะผัดเฉพาะในส่วนของตัวผักบุ้ง แต่วันนี้เราเพิ่มความพิเศษด้วยการใส่ในส่วนของตัวกุ้งแห้ง รับรองว่าได้ความอร่อยที่แปลกใหม่อย่างแน่นอนครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีในส่วนของตัวพริกแดงจินดา กระเทียมจีน ผักบุ้ง แล้วก็ในส่วนของตัวกุ้งแห้งนั่นเองครับ เตรียมทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วลงมือทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ หลังจากนั้นใส่ในส่วนของตัวน้ำมันตามด้วยการใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปได้เลยครับ ผัดพริกกระเทียมไปเรื่อยๆจนมีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากนั้นตามด้วยการใส่กุ้งแห้ง ก่อนนำกุ้งแห้งมาใช้นะครับ ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อด้วยการแช่ในน้ำอุ่นประมาณ 5 นาที เพื่อให้เนื้อกุ้งเขามีความนิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ผัดต่อไปสักพักนะครับ ตามด้วยการใส่ผักบุ้ง ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นตามด้วยการปรุงรสชาติใช้ซอสหอยนางรมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยว 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครับ ส่วนผสมทุกอย่างสามารถปรับปรุงได้ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงครับ สังเกตดูใบผักบุ้งถ้าเริ่มสลดแสดงว่าสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำการปิดไฟได้เลยครับ ตักลงใส่จานพร้อมเสิร์ฟ และนี่ก็คือเมนูสำหรับวันนี้นะครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงกุ้งแห้ง กินกับข้าวต้มขาวร้อนๆในช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้บอกเลยว่าเข้ากันเป็นอย่างดีเลยครับ ช่วงหน้าหนาวนี้ถ้าใครยังไม่มีเมนูสำหรับทำอาหาร แนะนำเลยว่าเมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้เพื่อนๆได้ทดลองทำทานกันดูนะครับ เนื้อกุ้งแห้งเขาจะมีความหนึบๆอยู่ในตัวของเนื้อ เวลาที่เราทานคู่กับผักบุ้งจะได้ความอร่อยกลมกล่อมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับครับ เพื่อนๆอย่าลืมลองนำเมนูนี้ไปทดลองทำทานกันดูนะครับ แต่ขอแนะนำก่อนนะครับว่าก่อนที่จะนำกุ้งแห้งมาใช้ให้เพื่อนๆล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนทำการผัดก็ให้แช่ในน้ำอุ่นก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราผัดเนี่ยเนื้อกุ้งเขาจะได้ไม่มีความแข็งจนเกินไปนั่นเองนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวไปกินผัดผักบุ้งไฟแดงกับข้าวต้มร้อนๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ